Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความสงบสุขกำมือหนึ่ง ปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อที่หก ความสงบสุขกำมือหนึ่ง ยังดีกว่าการงานตรากตรำสองกำมือและการกินลมกินแล้ง คนมากมายยอมตรากตรำทำงานหนัก เพื่อหวังว่าจะมีเงินมาก และใช้เงินเพื่อซื้อความสุข ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถหรู อาหารชั้นดี ดื่มไวน์ราคาแพง กระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแฟชั่น ท่องเที่ยวทั่วโลก แต่ยังโศกเศร้าและพบความว่างเปล่า เพราะวัตถุสิ่งของทุกอย่างไม่เคยทำให้ใครมีความสุขแท้จริง กษัตริย์ซาโลมอนผู้มั่งคั่งมากที่สุดในโลก ได้ค้นพบสัจจะแห่งชีวิตว่า การมีอาหารเพียงกำมือหนึ่ง แต่มีความสงบสุข นั้นดีกว่าการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ขาดความสงบสุขที่ลึกภายใน จิตใจของมนุษย์นั้นไม่เคยเรียกร้องหาเงินทอง ทรัพย์สิน และการทำงานหนักเลย แต่เรียกร้องหาความสงบสุข สงบนิ่ง สันติสุข ความอิ่มเอมใจ ความสัมพันธ์ที่ดี และสุขภาพกายที่ดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้เราจะตอบสนองที่ลึกในจิตใจของเรา หรือตอบสนองกิเลสตัณหาของเรา หากเราตอบสนองตัณหา เราจะต้องตรากตรำทำงานหนัก แต่กินลมกินแล้ง และขาดความสงบสุข ผู้ใดที่ตอบสนองที่ลึกของจิตใจอย่างถูกต้อง เขาจะพบชีวิตที่มีความสุข และพอพระทัยของพระเจ้าในโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ